สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Daddy's Tips ครับผมก็อยู่กับพี่จอนอีกแล้วที่ตรงห้องของผมเองนะครับ เพราะว่าตอนเนี้ยผมมีปัญหาครับพี่จอนว่า แอร์ของผมเนี่ยก็คือติดมาตั้งนานละมันก็เย็นแต่มันก็ไม่ได้เย็นเท่าที่หวังไว้ว่าเราติดแอร์
ครับ อืม
18,000 BTU แล้วมันควรจะเย็นฉ่ำเลยอะไรเงี้ย
ครับครับ อืมครับผม
แล้วก็อย่างที่สองแบบถ้าเกิดว่าอากาศมันร้อนจริงๆพอเปิดแอร์แอร์จะไม่เย็น
ไม่เย็นเลยนะครับ
มันจะไม่มีลมเย็นออกมาเลย
ครับครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือตอนแรกยังมีลมเย็นอยู่ แล้วพอแบบประมาณช่วงบ่ายสองบ่ายสามเนี่ยที่มันร้อนจัดๆเนี่ยอยู่ๆแอร์ก็ไม่เย็นเลย
อืมโอเคครับ
เออตรงเนี้ยก็เลยว่า <laughs> คงต้องรบกวนพี่จอนมาดูแล้วล่ะครับผม
ได้ครับได้ครับ
อ่า
มองด้วยขนาดห้องแล้วก็เนื่องด้วย BTU
ครับ
ต้องบอกเลยว่าห้องเนี่ย ไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นจริงๆก็ติดแค่
อ่า
13,000 BTU ก็เอาอยู่
เอ้าจริงอ่ะ
ครับ
โอ้โห
แต่ทำไม 18,000 ตัวเนี้ย
อ่า
ถึงไม่เย็น
อ่า
เดี๋ยวผมก็จะทำการตรวจเช็คให้นะครับ
โอเคครับ
ครับ
ครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับผม
ตอนนี้อุณหภูมิภายในห้องทำได้ที่ 29.6 องศานะครับต้องบอกว่าค่อนข้างร้อนนะครับ ลมส่งที่ทำได้
19.2
ครับส่งออกมาถือว่าค่อนข้างสูงนะครับ
อ่า
แบบนี้เปิดยังไงก็ไม่เย็นแน่นอน
โอ้
นะครับ นั้นเดี๋ยวเราไปตรวจสอบ คอยล์ร้อนกันครับ
โอเคครับ
โอเคครับเดี๋ยวเราก็จะมาตรวจสอบ
ได้เลยครับ
ปริมาณน้ำยาแล้วก็ตรวจสอบกระแสไฟดูนะครับว่า มีอยู่เท่าไหร่นะครับพบว่าแรงดันในระบบมีอยู่ที่175 psi นะครับ
อืม
ก็ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ น้ำยาในระบบมีอยู่นะครับ
แรงดันสูงหมายถึงน้ำยายังมีอยู่
น้ำยายังมีอยู่ครับ
โอเค
เดี๋ยวเรามาดู กระแสไฟนะครับ กระแสไฟข้างเครื่องทำอยู่ที่ 6.8 แอมป์นะครับ ลองดูว่าเราตรวจสอบได้เท่าไหร่ครับ 10 แอมป์ครับ กระแสสูงก็คือง่ายๆเลยนะครับกระแสไฟสูงเกิดจากอะไรได้บ้าง ก็หลักๆก็คือเกิดจากบริเวณคอยล์ร้อนนั่นเองนะครับ
อืม
คอยล์ร้อน ไม่สามารถระบายได้หรือว่าคอยล์ร้อนอยู่ในมุมอับ นะครับทำให้กระแสค่อนข้างสูงนะครับ
ครับ
ผมจะวัดอุณหภูมิหลังเครื่องนะครับตรงนี้นะครับ40 กว่าเลยครับ
42 43เลยเนาะ
ครับลองดูด้านล่างนะครับ ยิ่งลงไปด้านล่างยิ่งสูงนะครับเห็นไหมครับ เกือบจะ50นะครับ 48นะครับ49ครับ
โอ้ อืมร้อนจี๋เลยอ่ะ
ครับร้อนมากนะครับ เราลองดูลมส่งหน้าเครื่องนะครับรุ่นนี้ ออกแบบมาให้พัดลมระบายออกข้างนะครับไม่ได้พุ่งมาข้างหน้านะครับปัญหาแรกที่เจอคือ1เจอผนังกั้น มุมซ้ายมือนะครับ
อ่า
อันที่2คือเจอ พื้นปูนด้านล่างแล้วนะครับ3เจอผนังฝั่งนี้นะครับเพราะฉะนั้นการระบายได้แค่ ข้างบนอันเดียว ลองดูนะครับลมส่งออกมา 60 องศาเลยครับ
อืม
ร้อนมากนะครับ เมื่อร้อนแบบนี้ต้องบอกเลยว่าตัวคอมเพรสเซอร์นะครับ เขาจะมี overload อยู่ภายในนะครับ ก็คือตัวป้องกันคอมเพรสเซอร์ เมื่อร้อนแล้วคอมเพรสเซอร์ก็จะตัดการทำงาน เท่าที่ผมจำได้อยู่ประมาณ 80-90 องศา
โอ้
เมื่อคอมร้อน คอมก็จะตัด
อืม
การทำงานนั่นเอง แล้วก็ในส่วนของตัว capacitor สตาร์ทคอมเพรสเซอร์หรือสตาร์ทมอเตอร์ เขาก็จะทนอุณหภูมิได้ประมาณ 70-80 องศาเหมือนกัน เพราะฉะนั้นตัวอะไหล่ของเราเนี่ย ก็จะเสื่อมสภาพ ได้เร็วขึ้นนั่นเอง
อ๋อ
เปลี่ยนใช้ยี่ห้อไหน
ครับ
ก็เสียนะครับ
งั้นหมายความว่าที่มันอยู่ๆมันก็ไม่เย็นก็คือสาเหตุนี้ใช่ไหมฮะ
คอมเพรสเซอร์อาจจะเกิดการน็อกมี overload อยู่ภายใน
อ๋อครับผม
หรือ capacitor เราเสียหายนะครับ
ครับ อ่า
เดี๋ยวเรามาดูอุณหภูมิแวดล้อมภายนอกนะครับ
ครับ
โอเค ตรงไหนดีครับ ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ทำได้ที่34 33 องศานะครับ แอร์ที่ดีจะทำงานได้สมบูรณ์คืออุณหภูมิหลังคอยล์ร้อนต้องเท่ากับอุณหภูมิ ตรงนี้นะครับ
อืม
ถ้าไม่เท่ากัน นั่นคือตัวแอร์ของเราเนี่ย ไม่สามารถทำความเย็นได้เต็มร้อยนั่นเอง
โอเคครับผม
นะครับก็คือตัวนี้ง่ายๆเลยคือตัวคอยล์ร้อน อยู่ในมุมอับอากาศนั่นเองครับ นี่ครับ
อืม
เดี๋ยวเราจะลองแก้ไขให้ดู ให้เห็นภาพแบบง่ายๆนะครับ ผมจะเอาตัวกั้น คอยล์ร้อนด้านข้างออก
ครับ
แล้วก็จะลองเอาพัดลมมาเป่าดูว่าอุณหภูมิ หลังคอยล์เนี่ยลดลงหรือไม่ แล้วก็ความเย็นหน้าคอยล์เย็นเนี่ยทำได้ต่ำหรือเปล่า
อืม
อันนี้ผมก็จะจำลองว่าคอยล์ร้อนตัวนี้อยู่ในพื้นที่ที่ถ่ายเทได้สะดวกนะครับ โดยการเอาพัดลม มาทดสอบเป่าดูว่าอุณหภูมิ หลังคอยล์เนี่ยลดลงหรือไม่ อันดับแรกที่เห็นนะครับ คือแรงดันน้ำยาลดลงนะครับ อยู่ประมาณ 150 100 ประมาณ 160 PSI นะครับ
อ่า
เดี๋ยวดูกระแสนะครับ ก่อนจะทำการจำลองเหตุการณ์นะครับ อยู่ที่ 11 เห็นไหมครับ กระแสลดลงนะครับ
อืม ก็เหลือ8เอง
8 แอมป์ครับ
8แอมป์นี่คือโอเคหรือว่าจริงๆมันควรจะต่ำกว่า
จริงๆก็ต้องอยู่ประมาณ 7 แอมป์ครับผมตัวนี้
7 แอมป์
6.8 ก็คือต้องประมาณ 7 แอมป์ต้องต่ำกว่านี้อีกนิดนึงนะครับ
อืม
เดี๋ยวดูอุณหภูมิหลังคอยล์ร้อนนะครับ 34 แล้วครับ เท่ากับอุณหภูมิแวดล้อมภายนอกแล้วครับ
อืมครับ
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูในห้อง
ลองลองลองดูต่ำกว่านั้น
นะครับ 33 แล้วครับ
โอเค
ลองดูลมส่งหน้าเครื่องนะครับ 40 กว่านะครับ ก่อนทำเราได้ 60 ใช่ไหมครับ
อ่าใช่
เห็นไหมครับ เดี๋ยวเราไปดูในห้องนะครับว่า
ครับ
เย็นหรือไม่
โอเค
ไปดูกันครับ
เฮ้ยเหลือ15แล้ว
นี่ลงแล้วนะครับ
เออ
คือต้องบอกว่าถ้าในส่วนตัวคอยล์ร้อนนะครับสามารถระบายได้ดีนะครับลมส่งหน้าคอยล์เราเนี่ยอุณหภูมิก็จะต่ำเรื่อยๆครับ
อ่า
เมื่ออุณหภูมิลมส่งหน้าคอยล์ต่ำเรื่อยๆนั่นบอกว่า อุณหภูมิภายในห้อง ก็จะเย็นเร็วนั่นเองเนี่ยครับตรงนี้ก็25แล้วครับพี่เฉียนครับ
โอเค อ่า
ไม่ถึง5นาทีนะครับเมื่อสักครู่ที่ไปแก้ไขเรื่องกระเบื้องที่มีการปิดกั้นอยู่
อ่า อ่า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 ครับ
เห็นไหมครับ ของเดิมเราทำได้29 30นะครับ
ครับ ตอนนี้เย็นขึ้นเยอะเลย
เย็นแล้วครับก็ตรงนี้ที่ยืนอยู่ก็อุณหภูมิ นี่เลยครับ เห็นตัวเลขเลยครับ
25.6
ครับ
เออ คือสรุปว่าเป็นที่ไอแผ่นที่วางไว้ข้างๆอะนะ
ใช่ครับ
อ่า
ตัวแอร์รุ่นนี้เขาระบายออกข้างครับเพราะฉะนั้นคือด้านข้างเนี่ยก็เจอแผ่นกั้นใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
ลงพื้นก็เจอปูนแล้วมาอีกฝั่งผนังด้านเนี้ยก็เป็นผนังของตัวบ้านเพราะฉะนั้นลมจะระบายได้แค่ด้านบน
อ่า อ่า โอเค อ่า อ่า
ซีกเดียว
ครับ
ก็เลยทำให้ความร้อนสะสมบริเวณใต้ห้องเครื่องของตัวคอยล์ร้อนนั่นเองครับ
โอเค ถ้างั้นถ้าเราจะแก้ปัญหาถาวรเนี่ยเราควรจะต้องยังไงย้ายที่ไหมหรือไง
ถ้าจะแก้ปัญหาถาวรแนะนำว่าให้ย้ายออกมาอยู่ในที่ที่โล่งๆนิดนึงให้อากาศไหลผ่านได้ดีหน่อย
อืม
นะครับเพราะว่าแอร์รุ่นนี้จริงๆคือถ้าจะให้สวยงามเลยคือต้องยกสูงแขวนจากพื้นขึ้นมาให้มีพื้นที่ระบายจากตัวด้านล่าง
ครับ อ๋อครับ
แต่ถ้าเราไม่ได้ยกสูงเนี่ยก็ต้องอยู่ในที่ที่ถ่ายเทได้สะดวกครับ
อ๋อ
ในส่วนตัวคอยล์ร้อนนะครับ
โอเค
ครับ
โอเคตอนนี้เราเอาพัดลมเป่าอยู่
ครับ
เออถ้าเราเอาพัดลมออกจะเป็นยังไงมันจะโอเคไหมเนาะอ่าเดี๋ยวลองดู
เดี๋ยวลองดูครับว่าเอาพัดลมออกแล้วเนี่ยจะโอเคหรือไม่ถ้าเกิดว่าอากาศ สามารถไหลผ่านได้ ก็ทำความเย็นได้
เดี๋ยวไปลองดูกันครับ
ครับ ตอนนี้ก็กลับมาอยู่ในสภาวะที่ปกตินะครับ150 psi อุณหภูมิหลังคอยนะครับ ครับก็อยู่ประมาณ37
โอเค37
ครับเดี๋ยวลองดูกระแสนะครับ
โอ้เป็น9แล้วล่ะ
9กว่าๆครับ
อ่า
9กว่าๆนะครับ
ครับ
เดี๋ยวลองดู อุณหภูมิหลังคอยนะครับ36 37ครับเห็นไหมครับ38ครับ
38แล้วอ่ะ
ครับ39แล้วครับ เห็นไหมครับ ก็ถ้าเป็นช่วงที่อากาศนิ่งนะครับ พัดลมคอยล์ร้อนเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะระบายไปไหนได้นะครับก็จะหมุนเวียนอยู่หลังเครื่องของเรานั่นเอง
40แล้ว
ครับ ก็ความเย็นในห้องก็เริ่มหายแล้วครับถ้าเป็นแบบนี้นะครับ
อืม อืม
ครับแต่ถ้ามีอากาศไหลผ่านมาได้เนี่ย ก็จะสามารถทำความเย็นได้ดีอีก
อืมอืมอืมลมส่งคอยร้อน 48.6
นะครับ 48ครับก็ดีกว่าก่อนแก้ไขครับ
อ่า
ก่อนแก้ไขก็60
ครับ โอเค
นะครับ ก็ดีกว่าตอนที่ปิดกั้นผนังอยู่
อ่า
ครับ
งั้นถ้าจะเอาให้ชัวร์ก็ต้องย้ายออกมาข้างนอก
ย้ายออกมาด้านนอกตรงนี้ครับคือตรงเนี้ยจะมีพัดลมไหลผ่านได้ดีกว่า นะครับก็อยู่ในพื้นที่โล่งครับ
มันจะไม่มีผลกระทบกับพวกฝนที่มันอาจจะมาโดนอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ก็พวกฝนก็ต้องอาจจะมีสนิมบ้างนะครับถ้าเกิดว่าน้ำขังอยู่ในบริเวณโครงคอยล์ร้อนนั่นเอง
อ่าครับ
แต่ถ้าไม่มีน้ำขัง สนิมก็ไม่มีครับ
อืมครับ
ครับ
อันนี้คือเราเอาพัดลมออกไปแล้วเนาะ
พัดลมออกแล้วนะครับ
อ่า
ลมส่งครับ
อ๋อก็ยัง15เนาะ 14 โอเคโอเคโอ้ย
ยังอยู่ในเล้งเดิมครับ ครับ อากาศยังสามารถไหลผ่านได้แต่ก็จะมีสะสมเล็กน้อยจึงทำให้กระแสสูงนั่นเอง
ครับ อืมอืม
แต่ถ้าเมื่อเราย้ายทุกอย่างสมบูรณ์แล้วกระแสก็จะลง6 แอมป์กว่าๆก็จะประหยัดไฟขึ้นเยอะด้วยครับ
อืม อืมอืม โอ้ ไม่รู้เหมือนกันว่าวิธีการแก้ไขปัญหาเนี่ยมันจะง่ายขนาดนี้
ครับ
<laughs> นะครับผมแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเรียกว่า เย็นฉ่ำขึ้นเยอะเลยครับผมที่วัดได้ประมาณ15องศาซึ่งถึงแม้จะเป็นตอนที่ติดใหม่ๆเนี่ยก็ไม่เคยได้อุณหภูมิประมาณนี้นะ
ครับ อืม
การแก้ไขเล็กๆน้อยๆตรงนี้ครับผมก็จะทำให้เราสามารถที่จะประหยัดเงินไปได้อีกนะครับผม พี่จอนมีอะไรเสริมไหมครับตรงนี้
ครับ ครับก็ ให้สังเกตดูจุดที่วางคอยล์ร้อนนะครับว่าอยู่ในมุมที่อับอากาศหรือเปล่า
ครับ
บางครั้งเรามองด้วยตาเปล่าเนี่ยมันอาจจะเป็นพื้นที่โล่งใช่ไหมครับแต่เมื่อเอาเทอร์โมอุณหภูมิเข้าไปวัดเนี่ยก็จะเจอว่าคอยล์ร้อนสะสม
ครับ อ่า
อย่าง บางเคสผมไปเจอติดอยู่บริเวณโรงจอดรถนะครับก็คือพื้นที่ว่างเลยครับ3 เมตร4เมตรแต่เมื่อเปิดไปนานๆสัก
อืม ครับ
3-4 ชั่วโมงเนี่ยความร้อนสะสมอยู่ บริเวณโรงรถของเราเนี่ย
อ่า
มันจะทำให้ คอยล์ร้อนอะ
อ๋อ
ระบายไม่ออกก็เจอปัญหาหลังจากเปิดไปแล้ว3ชั่วโมงเจอปัญหาว่าแอร์เย็นไม่ฉ่ำ
อ่า
ก็คือมองด้วยตาเปล่าเนี่ยพื้นที่โล่งเลยครับ
ครับ
แต่อย่าลืมว่าอากาศภายนอกไม่สามารถไหลผ่านเข้าตัวโรงรถได้
โอเค
นะครับก็อาจจะต้องหาพัดลมมาช่วยระบาย
อ่า
ลมร้อนออกนั่นเอง
อ๋อ
ครับ อาจจะต้องไม่
ครับผม
เสียเงินเยอะในการย้ายเครื่องนะครับแค่มีพัดลม1ตัวเป่าช่วยช่วงที่เราเปิดใช้งานแอร์
ก็ดีนะเผื่อว่าตอนไหนร้อนๆผมก็ลากพัดลมไป
ครับ เอาพัดลมมาช่วย
เป่าหนึ่งตัวเออ
ก็เย็นขึ้น
<laughs> จบเหมือนกัน
<laughs> ครับ
<laughs> โอเคตรงนี้ก็ฝากเอาไว้แค่นี้นะครับผมก็ผมคิดว่าถ้าเกิดว่าผมดูแล้วอาจจะต้องย้ายแอร์เงี้ยเดี๋ยวอาจจะต้องมารบกวนพี่จอนอีกรอบหนึ่ง
ได้เลยครับได้เลยครับ
นะครับผมแล้วก็เผื่อว่าถ้าเกิดว่าพี่จอนมาย้ายแล้วเดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะช่วยได้มากกว่านี้อีกหรือเปล่านะครับผมโอเค ครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่จอยมากนะครับที่อุตส่าห์มา
ครับ
<laughs> ถึงตรงนี้ ครับผมครับขอบคุณมากนะครับ
ครับ
สวัสดีครับ